เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สามสิบ มกราคม เช้านี้กลับมากันที่ข่าวแรกกับเรื่องของเมสันกรีนวูดกันก่อนกับฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัวในเกมลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากันครับโดยเขานะช่วยให้เกตาเฟ่เปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไป สองต่อศูนย์ แถมก็ยังเป็นคนซัดประตูเบิกร่องให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากลูกเหมือนจะเปิดก่อนจะหลอกปั่นเบียดเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับนอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังคว้าตำแหน่ง Man of the Match ของเกมนี้ด้วยเช่นกันจากผลงาน หนึ่ง ประตู หนึ่ง คีย์พาส สอง ยิงตรงกรอบและก็สองเลี้ยงผ่านคู่แข่งซึ่งถือว่าทุกอย่างก็ยังคงอยู่ในมาตรฐานการเล่นของเมสันกรีนวูดเหมือนเช่นเดิมนะครับฟอร์มแบบนี้นะถ้าไม่ดึงกลับมาเล่นฝั่งขวากับทีมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละครับ รายงานต่อมาครับจากทางแจ็คทาวบาทนักข่าวจาก The Times กันบ้างโดยเขาได้ออกมารายงานว่า อีนีออสได้เตรียมแผนการจะหาตัวแทนของเอริค เทนฮากไว้บ้างแล้วครับก่อนจะจบซีซั่นนี้แม้ว่าจะยังไม่มีการเจรจาใดๆก็ตามเกิดขึ้นในระยะนี้ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเผยเพิ่มเติมว่าเซอร์จิม แรดคลิฟและก็ทีมงานของ อีนีออสนะรู้สึกแปลกใจไม่น้อยกับการจัดหาทีมงานในแผนกต่างๆรวมถึงนักเตะบางคนที่เอริค เทนฮากดึงเข้ามาร่วมทีมเพราะบางคนก็ไม่ได้มีคุณภาพที่ดีเพียงพอกับสโมสรเลยและเขาก็เชื่อว่าในต้องมีงานใหญ่ในสโมสรให้ทำครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นอกจากนี้ครับมาร์ตินซิกเลอร์อีกหนึ่งนักข่าวของ The Times ก็ได้มีการระบุว่าเงินที่เซอร์จิม แรดคลิฟและก็ อีนีออสนำมาซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์ในช่วงก่อนหน้าจะถูกแบ่งให้กับ หก สมาชิกของตระกูลเกรเซอร์โดยแต่ละคนนะครับก็จะได้รับส่วนแบ่งคนละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งก็เรียกได้ว่าฟันกันเหนาะๆเลยครับโดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรจริงๆทั้งที่กู้เงินมาซื้อสโมสรด้วยซ้ำครับ ข่าวต่อมาครับไม่รู้ว่าแฟนผีจะมีความสุขกันบ้างหรือเปล่ากับข่าวนี้เมื่ออังเดรโอนาน่าตอนนี้ได้เดินทางกลับมายังแมนเชสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเตรียมตัวเข้ารายงานตัวซ้อมกับสโมสรแล้วด้วยโดยหลังจบเกม เอฟ เอ คัพกับ นิวพอร์ตเคาน์ตี้ที่ผ่านมาทางเอริค เทนฮากก็ได้มีการยืนยันไปแล้วนะครับว่าอังเดรโอนาน่าจะกลับมามีส่วนร่วมในเกมลีกนัดกลางสัปดาห์คืนวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ด้วยครับกับวูฟแฮมตันแต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าระหว่างตัวเขากับอันตายบายินเดียใครจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นใจเอริค เทนฮากกันดูนะครับว่าจะยังให้โอกาสอันตายบายินเดียได้ลงสนามเป็นเกมที่สองติดต่อกันหรือไม่ครับ ข่าวต่อมาครับกับเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงณเวลานี้โดยหลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่ซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวดังของ Manchester Evening News ได้ออกมาเปิดเผยว่ามาคัส แรชฟอร์ดพร้อมด้วยเดเวนเมนาลูกพี่ลูกน้องของเขาซึ่งเป็นเอเย่นส่วนตัวนะครับขับรถมาที่คาริงตันกันตั้งแต่เช้าเลยและกับเหตุการณ์ล่าสุดครับสโมสรก็ได้มีการแถลงแล้วหลังจากมีการหารือกันภายในกับนักเตะโดยตอนนี้มาคัส แรชฟอร์ดได้รับผิดชอบในพฤติกรรมของเขาแล้วและกำลังจะกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมพร้อมจะลงสนามในเกมถัดไปกับวูฟแฮมตันในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ด้วยครับทั้งนี้จากแถลงการของสโมสรนะครับก็มีการระบุเอาไว้ดังนี้ มาคัส แรดฟอร์ดต้องรับผิดชอบการกระทำของเขา เรื่องนี้ถูกจัดการด้านวินัยภายในสโมสร ซึ่งมันจบลงเรียบร้อยแล้ว วันนี้แรดฟอร์ดลงซ้อมได้ตามปกติและเขาก็พร้อมจะลงสนามในเกมกับวูฟแฮมตันในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ด้วย เรามาต่อที่ทัศนะของอลันเชียเรอร์อดีตยอดกองหน้าทีมชาติอังกฤษกันนะครับ ซึ่งก็ยังคงวนเวียนอยู่กับมาคัส แรดฟอร์ด โดยเขาได้ออกมาชี้ว่าแรดฟอร์ดเนี่ยต้องรีบปรับเปลี่ยนนิสัยโดยด่วน อย่าทำตัวนอกกรอบมากนัก ถ้าไม่อยากจะให้อนาคตของตัวเองดับไปซะก่อนครับ เพราะว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมากคนหนึ่งนั่นเอง โดยอลันเชียเรอร์ได้พูดถึงมาคัส แรดฟอร์ดผ่านทางรายการของ บี บี ซี เอาไว้ว่า หากมันเป็นเรื่องภายในคุณคงคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมาคัส แรดฟอร์ดเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากคนหนึ่ง แต่เราก็ได้เห็นเขาถูกลงโทษทางวินัยมาแล้วเมื่อซีซั่นก่อน เมื่อเขาไปประชุมทีมสายก่อนเกม แต่มันก็มีบางอย่างผิดปกติอย่างชัดเจนเลยนะ ไม่ว่าจะทางที่บ้านหรือว่าจากความสัมพันธ์กับสโมสรด้วย เขาทำตัวแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เขาทำลายพรสวรรค์ของตัวเองแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ เพราะมันไม่ถูกต้อง เขาต้องการการจัดการขั้นเด็ดขาด ใครสักคนที่จะคอยดูแลและก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องเสียใจในภายหลัง หากยังไม่หยุดทำตัวแบบนี้อีกสำหรับผมแล้วคิดว่าเขาต้องได้รับการจัดการณตอนนี้เลย ผลงาน สามสิบ ประตูในซีซั่นก่อน และก็ สี่ ประตูในซีซั่นนี้ และเมื่อผมเห็นเขาแบบนี้แล้วดูเหมือนว่าโลกทั้งใบน่ะอยู่บนบ่าของเขา ดังนั้นเราต้องรีบช่วยเขาหาทางแก้ไขเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด เพราะว่าเขาน่ะรับมือกับมันไม่ได้จริงๆ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของไมค์ฟีแลนด์อดีตมือขวาของโอเลกุนนาโซชากันนะครับ โดยเขาได้ออกมาระบุว่าคริสเตียโนโรนัลโดเป็นนักเตะที่มีมาตรฐานสูงอย่างมาก และเขาก็อยากให้นักเตะของแมนยูไนเต็ดน่ะมีมาตรฐานแบบเดียวกับเขาครับ แต่ถ้าว่ามันก็มีแค่ไม่กี่รายเท่านั้นที่ดูจะมีแรงฮึดแรงจูงใจเท่าที่โรนัลโดมี แถมก็ยังโดนบรรดานักเตะที่เหลือมองว่าทีมโค้ชเลือกอยู่ฝั่งของโรนัลโดเป็นหลัก ทั้งที่เรื่องนี้มันไม่จริงเลยโดยไมค์ฟีแลนด์นะครับได้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง Sky Sports เอาไว้ว่าการทำงานร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขามีมาตรฐานที่สูงอย่างมากของเขา และเขาก็ไม่ต้องการจะลดมันลงมาเลยแม้แต่น้อย เขาพยายามกระตุ้นและกดดันเพื่อนร่วมทีมให้เร่งขึ้น พยายามให้มากยิ่งขึ้น เขาต้องการจะเปลี่ยนห้องแต่งตัวของเราให้มีแต่นักเตะที่มีความกระหายแห่งชัยชนะ แต่คุณก็รู้เมื่อคุณพยายามเพียงแค่คนเดียวมันก็ยากที่จะเปลี่ยนห้องแต่งตัวได้ล่ะผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเราตามหลังคู่แข่งอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงพักครึ่งเขาพยายามจะปลุกห้องแต่งตัว แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่บรูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วก็เจสซี่ลินการ์ดสองคนเท่านั้น ที่แสดงออกและพร้อมจะลงไปสู้อย่างเต็มที่กับเขา และเมื่อนักเตะคนอื่นๆไม่เอาด้วย มันก็สร้างความหงุดหงิดให้กับเขาแหละ จากนั้นก็วุ่นวายกันนิดหน่อย ผมคิดว่าตั้งแต่นั้นทั้งโอเลกุนนาโซชาและก็ผมหรือว่าสตาฟคนอื่นๆ ก็ถูกมองว่าเราอยู่ข้างเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดไปแล้วแต่คุณก็อย่าลืมว่าเราเป็นโค้ชนะ เราเป็นทีมงาน เราไม่เลือกข้างอยู่แล้ว เราต้องการจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเท่านั้นแหละ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแอนโทนีกันบ้างนะครับ หลังจากเจ้าตัวจัดการซัด หนึ่ง ประตูและก็มี หนึ่ง แอสซิสต์ช่วยให้แมนยูไนเต็ดบุกไปชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ สี่ต่อสอง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ ที่ผ่านมาครับโดยเขานั้นได้ออกมายอมรับว่านี่ไม่ใช่ซีซั่นที่ง่ายสำหรับเขาและก็ทีมเลย หลายๆ อย่างดูติดขัดไปหมดครับ แต่เขาก็หวังว่าจะสามารถต่อยอดจากผลงานเกมที่ผ่านมาและแสดงเห็นว่าเขานะคู่ควรจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากแค่ไหน โดยแอนโทนีนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรเอาไว้ว่า ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่ซีซั่นที่ง่ายเลยของเรา แต่ผมคิดว่าผมสามารถต่อยอดผลงานจากเกมที่ผ่านมากับนิวพอร์ตได้ ผมมั่นใจว่าผมจะสามารถแสดงคุณภาพของตัวเองออกมาได้อย่างต่อเนื่อง จริงอยู่ว่าถึงแม้ในเกมที่ผ่านมาและก็รวมถึงหลาย ๆ เกมก่อนหน้า เราไม่ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการในฐานะทีม แต่เราก็ไม่เคยจะหยุดทำงานหนักกันเลยนะ เรามีสมาธิกับสิ่งที่ต้องแก้ไขให้ดีขึ้น ทั้งสโมสรและก็แฟนบอลทุกคน ต่างสมควรจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเรา ผมเองก็ต่อสู้อย่างหนักมาตลอดนะ เพื่อให้ตัวเองนะอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับสโมสรแห่งนี้ ผมพยายามผลักดันตัวเองในทุกวันเพื่อยกระดับฟอร์มการเล่นของตัวเองขึ้นมาให้ได้ ผมจะตัดขาดเรื่องภายนอกโดยสิ้นเชิงแบบนี้ต่อไป และก็โฟกัสแค่ฟุตบอลอย่างเดียวเท่านั้น และก็ทำในสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องทำและก็จ้างผมให้ทำด้วยแมนยูไนเต็ดคือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งนักเตะทุกคนเนี่ยต้องการอยากจะย้ายมาร่วมทีม ซึ่งแน่นอนว่าผมก็คือหนึ่งในนั้น และผมเองก็ต้องการจะสร้างเรื่องราวของตัวเองขึ้นมากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม